อืม
เอาตกปลาอัพ
เฮ้ยโจโกหนึ่งหัวใจ
เหยื่อตกปลาขนาดเล็ก
เฮ้ยวันนี้รวยโอ้โหตังรวมกัน3,000กว่าสุดยอด
ของผม766นะอันเนี้ย
โคตรน้อยเลย
เฮ้ย ล็อบสเตอร์ เฮ้ยปลาสลิดปลาสลิดหินมันได้ 140เลยเหรอตัวหนึ่ง
แมงกะพรุน 95 เลยอ่ะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ทำไมปลาสลิดหินมันแพง ใบปลิวได้อันละบาทอันละบาทเหรอวะ
ไปปิวเดือนละบาท มาวันที่ห้าวันที่ห้าเฮ้ยเอ้าทำไมผมตื่นมาห้องประโยควะ
เอาคุณไปนอนห้องประโยคมาวันเนี้ย
หาเธอ บอลลูน
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวอีกามาเพียบเลย
เฮ้ยมาร์ค
อะอะไรอะ
เอาคัตซีน
เอามาร์ค ไงรู้สวัสดิ์ฉันชื่อมาร์ครู้จักว่าคุณเป็นเจ้าของใหม่ใครเป็นคนเอาเขาใส่สีเนี่ยเลยให้ข้อมูลคุณนิดหน่อย
นี่มันใครอ่ะมัน
ทำตะวันเอ้ยทำเปิดแล้วทำเปิดแล้วทำเปิดแล้ว
น่าจะเป็น ลุง
กด F เพื่อข้าม
ทำเปิดแล้ว
อะไรนะ
อะ อย่าลงไปชั้นลึกๆถ้าคุณไม่มีอาวุธป้องกันตัวจาก monster อันตรายมาก โอเค
อาคียิมย่อง
เก็บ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 เลยเก็บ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 เลย
นี่เก็บได้เลยใช่ไหม เก็บแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วไปขาย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย เก็บแล้วขายเก็บแล้วขาย เดี๋ยวไปซื้อมาปลูกเพิ่มใครจะลงเหมืองครับวันนี้ใครจะลงเหมืองบ้างครับ
ขายกล่องนะ
ไม่เอา
ผมลง
ไปวันนี้ลงเหมืองกันดีกว่า
ลงเหมืองเลยลงเหมืองลงเหมือง
เฮ้ยแต่ถ้าคนใครไม่ลงเหมืองต้องมานั่งทำฟาร์มนะต้องมา รดน้ำต้นไม้ด้วยนะ
ผมทำไม่เป็น
ฮะ เดี๋ยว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 ใครขุด
เดี๋ยว
กดเก็บเอา โอ้โห เอาขายเลยขายเลย
โอ้โดนหลอก มัน นี้
รดน้ำด้วยครับรดน้ำด้วยครับเดี๋ยว
เมล็ดพันธุ์พืชป่านี่มัน
ยังไม่โต
ไปซื้อ เมล็ดมาเพิ่ม
แล้วเราจะลงทำไง
เดี๋ยวไปซ้ายบนอ่ะมันไปน่าจะไปได้เลยป่ะเมื่อกี้เขาบอกเขาเปิดถ้ำแล้วนี่
แล้วมันต้องมีอาวุธอะไรไหม
ไม่แบบ มีอุปกรณ์ไหม
อ๋อต้องมีที่ขุดหิน ดาบเขาน่าจะมีให้นะ อ่าเขาจะปลูกอะไรเพิ่มดีนะ ทุกอย่างปะ เฮ้ยรถเผื่อไว้เลยเหรอ
ฮะ รีบปะรีบปะ
รีบจัด ยังไม่รู้เลยจะซื้ออะไรมาบ้างนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยลดไปก่อนด้วยเท่าไหร่อะ36เลยเหรอ อืม
แค่นี้แค่นี้แล้วกันลดเผื่อไว้แค่นี้ละ
ซื้ออะไรดีวะเรามีเมล็ดอะไรต้องซื้อหลากหลายนะครับเราต้องกินมากกินหลากหลายนะครับประโยค เข้าใจไหมเนี่ย
ผีเสื้ออัสสัมว่ะ
เฮ้ย
เหมือนเขาจะไม่สนใจเขาจะผีเสื้ออาสงอาสัมอะไรมันท่านของเขาอะ
อืม วันๆเขาก็มีแต่อย่างนั้นแหละ เดี๋ยว10 โมงไปรวมตัวกันหน้าถ้ำ
อืม อืม
มีของดี
ซ้ายบนแล้วนะ
ใช่
เฮ็ด
แต่ 9โมงต้องรอร้านเปิด9
น้ำแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
โมงใช่ไหมเนี่ยโอ้ ทำอะไรรอดีวะ
วาซาบิ
มาเก็บไอ้นี่ดีกว่าเก็บของป่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกักดีกว่า
ต้องปลูก
ประโยค
นี้กัก
อะไรเนี่ย
รดน้ำด้วยป่ะ
ดีของดี
กากอะไร
นี่ให้ประโยครดน้ำแทนนะไอ้แปลงเนี้ย
เออให้ไปโยรถดิ
โอ้ยทำไมไม่ช่วยกันทำเลย
ไม่ช่วยกันอะไรวันนี้เขาจะไปลงเหมืองถ้าคุณไม่ไปคุณก็ต้องรดน้ำ คุณต้องลงเหมืองเก็บ stamina ไว้นะเว้ยคุณรู้ปะเนี่ย
ผมไล่คุยขยะตามบ้านอยู่แล้วกัน
ชัดเลย
โอ้โหชัดเลย
แล้วไปโยเขากักของด้วยนะ
จริง
เอาอย่างนี้ผมมีอมยิ้ม7 อันอะ ไปเปิดกล่องไปเปิด
ชัดเลยปะ
อืม
กล่องได้มา
เนี่ยเราก็กักนะถูกปะ
อุ้ยอุ้ยดอกนี้ติดดาวด้วยแพงแน่นอน ไอ้พวกติดดาวมันคืออะไรอะแบบหายากเนี่ย
ติดดาวก็ขายได้แพงขึ้นนะมันจะมีดาวเงินดาวทองดาวทองแดงดาวม่วง
อุ้ยนี่ก็หาทางเซิร์ฟนะเว้ย
หาอะไร
มันชื่อดอกอะไรนะ ดอกไวโอเลตติดดาวดาวดาวเงิน
หาทำไม ไม่แต่ไวเลสสีม่วงไม่ใช่เหรอมันดาวงดาวเงินเลยอะ
หนึ่งวัน
ฮะอะไรนะประโยค ไอปลาตัวนี้มันดีดสะดีดสะดิ้งจังวะฮะ อ๋อ lobster เหรอเนี่ย
อ๋อไอล็อบไอล็อบ
เออล็อบเบอรี่อ่ะ ไป9 โมงแล้วไปซื้อเมล็ดมาปลูกกัน
ใช่เหรอผมต้องใช้แรงกรุณาต้นไม้เหรอแล้วอย่างนี้ใครจะตัดไม้วะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าผิดร้านนี่หว่า
อุ้ยมีปลาอยู่ในนี้ด้วย
เดี๋ยวประโยคอะไรทำอะไรอ่ะ
อ๋อปลาตัว2 เมตรอยู่ถังแค่นั้นนะ
ฮะ ไอคืออะไรประโยคคุยขยะเหรอ
อุ๊ย
ก็เป็นเหมือน รถขยะไล่เก็บอยู่ตอนนี้ <laughs> ไล่ไล่ทุกบ้านเลย
โอ้โห
โอ้โหรถขยะ ผมว่าเราซื้ออันนี้
อันนี้คือประโยคคำตัวเป็นแรคูนอยู่ใช่ไหม
สักสิบ ชัดเลย อะไรขายดีวะ เราปลูกกระหล่ำไหม
อันนี้แพงแพงสุด
กระหล่ำเนี่ยใช้เวลา10โต10 วันแต่ผมไม่แน่ใจว่าอะไรที่มันดีสุดแต่ผมว่ากระหล่ำเนี่ยราคาแพงไว้เพราะเราซื้อมาเยอะเลย
ๆอ่า
หาทั้งเซิร์ฟเลย
อ่า โอเคเหลือ600ละ ตืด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 ทำไมเวลามันเร็วจังวะไปถึง10 โมงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ใครมันชักลอกเป็ดไปนะ
ขอเลื่อนครับขอเลื่อน
เนี่ยผมตกปลาสักตัวก่อน แล้วก็คือ crayfish
Crayfish
มันไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำ
เฮ้ยเขาอาจจะเคยเป็นกุ้งแต่ตอนนี้เขาเป็นปลาแล้วเปล่าวะ ไม่ใช่กุ้งดีวะมันคืออะไรนะกั้งเหรอ
สักอย่างแต่มันไม่ใช่ปลาถึงแม้หน้ามันจะเป็นปลาแต่มันไม่ใช่ปลา
หน้ามันไม่ใช่ปลาด้วยซ้ำ คุยกับไก่แล้ววะ ประโยชน์อย่าลืมรดน้ำด้วยนะครับ
แปลงนี้ใช่ไหม
ทุกแปลงเลย
โอ้ย
เฮ้ยอะไร
แล้วผมจะเอาเวลาไหนไปเที่ยวเล่น
คุณจะไปเที่ยวเล่นทำไมคนอื่นเขาทำงานหาเงินกัน
แล้วผมวันนี้ผมรายได้เยอะสุดแน่นอน
ไปไปลงเหมืองกันดีกว่าไป
เดี๋ยวผมเอา crayfish ไปลงไอ้นั่นก่อน
เออเอาของเก็บก่อน
ลงเมืองเหรออ๋อ
เออเอา crayfish ไปลงเหมืองฮะ
เออผมว่าเอาไปแค
กัด กัดเลยเค่ฟิต
pickaxe อย่างเดียวก็น่าจะพอนะคิดว่า จำไม่ได้แล้วอะ เราพยายามเอาช่องให้ตัวเองให้โล่งๆไว้ครับเพราะว่าของน่าจะมาเยอะ ไปละ
เราต้องทิ้งอะไรไปบ้างอ่ะ อืม
พวกเครื่องมือทำสวนที่ไม่ได้ใช้ที่ยังไม่ได้ใช้แน่ๆตอนเข้าข้างในผมว่าน่าจะใช้แต่ pickaxe อะ
เบ็ดตกปลาป่ะเบ็ดตกปลา
เอ้ยเอาเคียวมาด้วยคนหนึ่งก็ดี
เอ๊ะ
ต้องมีเคียวนะผมว่าน่าต้องมีเคียวด้วย
อ้าวไม่ต้องมีเบ็ดตกปลาเหรอ
เราแล้วจับแมลงอ่ะ
ไม่ต้องมีปลา
นะ
ที่
แมลง
ไม่
จับแมลง
หาย
ถ้ำก็ต้องมีปลาป่ะ
ไม่ ต้องที่จับแมลงไม่ต้องแค่ pickaxe กับเคียวพอแล้ว เอาล่ะเขาดู cutscene ดีกว่า
มีเสื้อใครมาเก็บในกล่องอ่ะไม่เอาไปขายอ่ะ
คนอื่นเจอ cutscene มาเนี่ย
โอ้ย
เห็น
เดี๋ยวผีเสื้อมันต้องเอาไว้บริจาค
เจอครับ มีคลิป
เอาเราผมขายไปเมื่อวานอ่ะ
ชัดเลย กลับมากลับมาเจ้าชายที่อ่อนแอ ใครอะ
กด F เพื่อข้าม
กลับมาจากสัตว์ประหลาด กด F เพื่อฆ่าอีกแล้ว monster อยู่ที่ไหนเนี่ยไม่มี monster ครับเมื่อกี้แผ่นดินไหว มักกะฉันได้เคลียร์ด้านบนแล้วล่ะแต่แผ่นดินไหวมัน แรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นทันทีที่เจอเข้ามาใช่ไหมเนี่ย อ๋อจะบอกผมเป็นตัวซวยเหรอครับได้ได้ นะ เดี๋ยวผมเอาใบหยกมาบูชายัน
จัดเลย
มันมีเรื่องเล่าปราปราเกี่ยวกับคำสาปที่ส่งผลต่อวิญญาณแต่มันรอได้ ฉันชื่อว่าคีราคิดว่าเธอเป็นชาวไร่คนใหม่ใช่ไหม ใช่ครับ เคยเจอแล้วนี่ถามอะไรเนี่ยในฐานะชาวไร่และอย่างอื่นเธอน่าจะมาที่นี่เพื่อขุดเหมืองสินะ ในกรณีนั้นเนี่ยปล่องดินเป็นวิธีเดียวที่เข้าไปได้ ลิฟต์ตรงนั้นทำงานอยู่แต่ไปได้แค่ชั้นแรกเท่านั้นอ้าว อ๋อเนี่ยนะ ดันไอ ดันดินครับดันดินอันนี้แต่นั้นเธอก็เดินลงไปเอง ถ้าเธอลงไปได้ลึกพอก็จะกลับขึ้นสู่ชั้นอื่นๆได้ เธอมาถูกที่แล้วสำหรับแร่และอัญมณีนะมีของพวกนี้มากมายในถ้ำแค่อย่าลืมว่ามี monster ด้วย ไอ้ผมก็ต้องได้ดาบปะ
เออแล้วผมจะได้ไหม
แล้วผมจะได้อะไรมาสู้กับ monster ไหมเนี่ย
อืม เอาอยู่ดีก็ได้ดาบ
รับดาบนี้ไปสิเธอจะมีบางอย่างปกป้องกันตัวสุดยอดดาบโง่ๆมันเป็นการลงไปที่ยาวนาน
ดาบศักดิ์สิทธิ์ EXcalibur
ดังนั้นต้องแน่ใจว่าเธอจะได้ของมาเยอะ ระวังข้างล่างด้วยแล้วโชคดี เฮ้ยถ้าเราไปกัน3คนนี่เราทะลุถึงชั้นล่างสุดได้เลยปะวันเดียว
เออ ดาบศักดิ์เออปะ
ดาบศักดิ์สิทธิ์เออ ลงดันพระสุธาถึงชั้น5โอเค let's go
เดี๋ยวไม่ถึง
ไม่เป็นไรผมลงไปก่อน คุณก็ตามๆมาแล้วกันนะ ผมไปเปิดให้ก่อน
มีใครเอาอมยิ้มเปล่าผมเลี้ยง
เลี้ยงอะไรวะ
เนี่ย
ไปเปิดกล่อง
วิธีการลงดันคือทุบเป็นเลือดจนกว่าจะเจอทางลงครับ
เข้าหนึ่ง
ใช่
เนี่ย
ใช่
ไปไงวะอ๋อหนึ่งโอเค
นั่นแหละลงมาละ
อ๋อ
แล้วก็ขุดเนี่ย
ทุบจนกว่าเจอทางลง
มันจะขึ้นมาเหรอ
มันจะขึ้นมาเลยอะ
เนี่ย
ใครเจอทางลงไหมเฮ้ยนี่ไงเนี่ยไปไปไปลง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 
อันนี้ <laughs> อันแรกเจอเลย
เดี๋ยวเราก็ลองดูว่ามีแร่อะไรสำคัญไหมอย่างเช่นแบบ ทองแดงอะไรเงี้ยแล้วก็ monster เนี่ย
หน้าตาเป็นไง
เฮ้ยลุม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  เออเออจ้ะ เออจ้ะ เออจ้ะ นั่นแหละ
ได้ไหนดีอ่ะ
ไม่มีเลย
เนี่ย
อันนี้คือหินธรรมดาหมดเลยทั้งหมดเนี่ยก็ขุดๆไปหาทางลงแล้วกัน อาจจะได้อะไรแปลกๆมาบ้างก็เก็บไว้นะครับ ใครเจอทางลงแล้วบอกนะครับ
เอาละหลักการกาชา
แตง เฮ้ยไม่มีเลยเหรอเราเกลือขนาดนี้เลยเนี่ย
อะไรวะแบบ คืออะไรวะจีโอดพระสุธาคืออะไรอะครับ
เอามันเอาไว้เปิดที่เฮ้ยเนี่ยเจอแล้ว
นี่ไง
มันเอาไว้เปิดที่ลาน blacksmith เหมือนกัน เฮ้ยมอนมอนมอน
ไหนอะไร
มอนมอนมอน มอนชั้นแรกๆจะกระจอกหน่อย
ม่วงนี่คืออะไร
ก็หินธรรมดาเหมือน
ไม่ดี
ไม่รู้มันดูม่วงดี
กันแข็งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มีแร่เห็นปะแร่ทองแดง
อ่ะ
เนี่ย เนี่ยแร่ทองแดง
แต่ว่า
แต่มีมอนใช่
กินก่อน
อุสสะ อุสสะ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  ไปขุด
เออ
ใช้แรงงาน
มันต้องลึกๆหน่อยปะ เออ
ใช่เหรอกาชาทำงานกันนะ เฮ้ย
เนี่ย
ไม่รู้
นั่นไงเจอแล้ว
ยังไงหลักการกาชา
ชั้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่ครับ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
เราคบเพลิงนี่คืออะไรดูได้
ไม่มีอะไรครับ
อ้าว
ชั้นทุกๆ5ชั้นน่าจะมีลิฟต์นะ เฮ้ยมอนมอนมอน ใช่ใช่
ก้อนสลาม
ก้อนสลาม มีทองแดงไหมอ่ะ
นี่ไงทางลง
นี่ทางลง
อ้าว
นี่ไงทางลง
ไหน เอา quest เสร็จแล้ว
นี่ไงลิฟต์
ได้เงินด้วยเก็บเงินด้วย
ไปนี่ก่อนเลย
ไอ้นั่นทองแดง เออเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆเราจะคราฟระเบิดได้แล้วก็ใช้ระเบิดจะชีวิตดีขึ้นหน่อยเฮ้ยเจอแล้วทางลง
เออรู้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมีคีย์ด้วย
เออติดขี มันมีอาวุธหลายแบบนะไปซื้อได้นะมีตังค์อ่ะ
เราเนี่ย
ไม่มีอะไรครับ
มีอะไรวะตรงนี้
ไม่มีอะไร เป็นพ็อป
ลานหินเหรอ
เนี่ยเจอละเจอละ
ไอ้รู
วันนี้เราถึงชั้น40เลยได้ปะ
เออฮะ
เออมีตรงไหนที่มันนั่นบ้างวะเนี่ย
โอ้มอนเนี้ย
วน วนไปก็ได้
ไม่มีแร่เลยเนาะ แร่หายากยาก
เอาช่อดอกไม้ไปให้ใครดีอ่ะ
เออ ให้ตัวเองไง
น่าเป็น quest ให้ของขวัญคนอื่น
อ๋อให้คนที่คุณชอบ
เฮ้ยผมไปหาวัตลุดีกว่า
หานั่นมันคำถามหลอก
เอาไปให้วัตลุ
ฮะ
ไปขอเขาเข้าจะสี่สุรเทพดีกว่า
ใช่เหรอคุณจะจีบวัตารุเหรอ
จะไปขอเข้าพวกสี่สุรเทพ
สี่สุรเทพเดี๋ยวมีห้าคนนะ
เป็น คนที่ห้า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างบน บนขวาบนขวา ขิง อืม
วัตลุ เอาดอกไม้มาให้
stamina ผมจะหมดแล้วด้วย แย่ละ เออ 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 ไม่มีทางแล้วอ่ะเฮ้ยนี่นี่อันนี้ทุบได้ไม่ได้เฮียอะไรเลย ไม่เจอเลยเหรอครับ
เฮ้ยตามหลักการเราต้องอยู่แถวนี้ดิ
ตามหลักการ
ห่างทางเข้าหน่อย
กาชาเนี่ยมันตามหลักการด้วยเหรอครับ
ไอ้ไงดูไง
อ้าว
เฮ้ยเราลงได้ไกลอยู่แล้วเนี่ย ตีมอน
เอานี่ได้รู้อีกเพิ่มได้รู้ละ
สวยเลยสวยเลย ตีมอนก่อน เฮ้ยตรงนั้นมีแร่ต้องไปขุด ทองแดงนี่เก็บไว้นะครับทองแดงไอ้แล้วก็อะไรวะพวก ถ่านอะไรพวกเนี้ย
อะไรขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ขิงข่าอะฮะ
อ่ะ
มีแร่อีกปะ ไม่มีแต่มอน โอเคไป
เฮ้ยนี่ไงมีน้ำตกปลาแล้วมาตกปลาเลย
ฝั่งนู้นมีอะไรปะ ไม่มีอะไรเลย ไปลงข้างล่างดีกว่า สมัยเราจะหมดแล้วอ่ะผมว่าลงถึงชั้น10น่าจะพอก่อน อ้าวนี่ชั้น10แล้วนี่ แหวนแห่งความเร็ว
อะไรอะไร
ทำอะไรอ่ะ
เพิ่มความเร็วในการใช้เครื่องมือ
เอาไว้ใส่อะไร
เอาล่ะ
เฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย
อ่า
เนี่ยไม่ลอมลงดันแล้วก็จะมาขอของไม่ให้หรอกไปไปกันดีกว่าไปออกข้างนอกกัน
เออใช่
ไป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  กลับกลับกลับ สามีหน้าหมดละไป
ไปทางเข้า
หาชาวเมืองดีกว่า เอาวันนี้เฮ้ยสกอต
ไป
ฮะ
เดี๋ยวสกอตยุ่งอยู่
เนี่ยคุยได้แล้ว
อินสเปกอยู่อะ
ท่าทางน่าสนใจเพราะมันกลัวอะไรกันนะ
ขอคิว
คีล่าเขาส่งจดหมายมาเอาไว้ให้ฟัง สวัสดีใบหยกเฮ้ยไอ้หนูฉันสังเกตว่าลิฟต์ของปล่องดินตอนนี้ลงมาถึงชั้น10แล้ว ฉันรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณ เมื่อคุณได้แสดงให้เห็นว่าตัวเองมีความสามารถแล้วภารกิจคือเอาชนะสัตว์ประหลาด30
ไม่ใช่เลยประโยคไม่ได้ทำงานเลยเลยตอนเนี้ย ถูกปะ
จริงจริง
ตัวแล้วเข้ากิลด์ของเราเมื่องานเสร็จสิ้น พิจารณาการสอบเข้าของคุณปลอคิวอยู่ข้างๆบ้านฉัน ขอให้ล่าให้สนุกแฮปปี้ฮันคีล่า
คีล่าเหรอ คีล่าหรือล่าขี้นะขออีกที เห็ดขายวาซาบิขายที่เหลือต้องเก็บไปก่อนหรอมั้งเนี่ย
แล้วไอ้ขิง ปุ๋ยหมักอะไรเนี่ยก้อนสลามเนี่ย
ห้องสนามนี่ขายอะไรเนี่ย
น่าจะต้องเก็บไว้ก่อนมันเอาไปคราฟได้อะ ผีเสื้อนี่เก็บไว้แค่อย่างละตัวพอนะครับ ที่เหลือเอาไว้ขายนะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็โล่งแล้วงั้นก็
เอาสลามไป
ไปเดินเล่นในเมืองดีกว่า
ใครจะดอกไม้ไปครับช่อดอกไม้ไหมฮะ
เอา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 
ไม่ quest เขาทำกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอนั่นอะ
ใส่ในกล่อง ใส่ในกล่องฮะ
ทำไมผมยังไม่ได้คาไปช่อดอกไม้อะ
ยัง
เอา โอลิเวอร์ อืมเฮ้ยคนแปลกหน้าใครอะ มีคนที่ผมยังไม่เคยรู้จักด้วยเหรอครับคุณคือใครครับเนี่ย เอาไปไหนแล้วอะ เข้าร้านไปแล้ว ร้านของป้าเบ็ตตี้ ไหนวะ อ๋ออันโตนิโอ อันโตนิโอคอนเต้สวัสดีแฟนเก่าเคยบอกผมเรื่องที่จะมีหลานของชาวไร่สักคนอะไรสักอย่างย้ายมาเขาต้องไปคุณสินะ แล้วเจอกันนะ โอ้แล้วมันทำแอคเท่ซะด้วยหมอนี่
ต้นเล็กนี่ต้องรอโตไหมหรือตัดได้เลย
อะไรนะ
ต้นเล็กต้องรอโตไหมต้นไม้อะ
เราโตก่อนดี เหลืออีกสองคนไม่รู้จักต้องรอ quest แน่ๆเลย บงบง ทาโก้กำลังยุ่งคุยไม่ได้ ไอหมานี่ก็มียุ่งไม่คุยกับเราด้วยเหรอเนี่ยทำไมหมามันหยิ่งจังวะหึ
พรุ่งนี้ผมต้องลงดันไปล่ามอน
ถึงมันจะเล็กแต่ต้นบอนไซต้องดูแลเยอะแยะ โอเคครับ ว่าแต่บ้านใบหยกเขายังไม่ต่อเติมเพิ่มอีกเหรอวะ หมายถึงห้องเขาอะ
ก็ปกติบ้านประโยคก็อย่างนี้อยู่แล้วนี่
เออจริง
แต่บ้านประโยคมีหลังคาอีกรอบเนี่ย
มีคนทำให้ก่อนแล้วดิเขาไม่ได้สร้างเองถ้าเขาสร้างเองคงไม่มีหรอก หลังคาอะไรนั่นอะ
เอาวันนี้ซิไม่น่าเหลือสี่
เออ เลือกแมวไหมเอาแมวตัวไหนกลับบ้านดิ จองแมวก่อนจองแมว
โอ้ยนะ ผมกำลังนั่งทำงานหลังคนหลังแข็ง
เฮ้ย
ไปเรียกแมวกัน
หมึกสาย
เออ
แต่ว่ามาไม่ตรงเวลานะเนี่ย
สินค้าหมดอะเอาตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะซื้อได้นี่หว่า
ผมต้องไปตีไอ้เนี่ยไอ้
จัดเลย
กำจัดศัตรูอ่ะ
อืม กำจัดศัตรูอ๋องั้นเนี่ยเราก็ตีบ้านใบหยกก่อนเลย เฮ้ย
เดี๋ยว
เออเออเออ
museum เปิดแล้ว museum เปิดแล้ว
ผมเป็นคนที่ทำงานหนักที่สุด
museum ครับ museum ได้ cutscene museum กันไหมเนี่ย
อืม
แต่จอผมเทาอยู่อ่ะ
เออ
เอาผมตกปลาอยู่อะคาซีมิวเซียนไม่เข้า
เอา เอา สวัสดีสกอต นายเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ เออยังคงไม่กลับมาเลย อะไรยังไม่กลับ เออ อ๋อโทษทีสวัสดีเออ
เดี๋ยวไปแจกเพื่อไปพิพิธภัณฑ์เฉย
เออเธอคือ farmer คนใหม่ใช่ไหมเออโทษทีแต่ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยจะพูดคุยกับใครสักเท่าไหร่คือว่าแบบว่า เออดูดิสิเห็นปะมันว่างเปล่ามากเลยดูดิเนี่ย
งานปลาบูแทงนะ
ชีวิตการงานของฉันเนี่ยมันว่างเปล่าหมดแล้ว อ๋อเออ การบางทีการโชว์อะไรโล่งๆก็ถือเป็น concept งาน art ขั้นสูงอยู่เหมือนกันนะครับอืม โอ้ยรู้สึกซึ้งอยู่แล้วที่เธอพยายามจะปลอบใจฉันเนี่ยแต่เลิกเล่นมุกเธอขอร้อง <laughs> สถานการณ์มันแย่นะบอกให้
โอ้ยยังไม่นอน
ฮะ
ยังไม่นอน
เดี๋ยวคุณ skip cutscene ชัดเลยประโยค พูดจริงๆนะตอนที่บิลลี่บอกว่าเมืองนี้จะขายของที่สะสมไว้ทั้งหมดเลยฉันเนี่ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยนะบอกให้
ชัดเลย
แบบไม่เคยโมโหมากขนาดนั้นมาก่อนอะ สิ่งเดียวที่ฉันทำได้ก็คือทำให้รู้สึกว่ามีประโยชน์กำลังจะ รู้สึกมีประโยชน์กำลังจะถูกพรากออกไปจากฉันหรือเนี่ยฉันทนไม่ได้หรอก แต่ว่าลึกๆแล้วฉันก็รู้ว่าเมืองนี้ต้องการเงินทุนสำรองเพื่อทำความสะอาดคราบน้ำมันไหลรั่วพวกอะไรพวกนั้นนะฉันก็ทำอะไรไม่ได้มากซะด้วย ฉันก็เลยกลับไปที่บ้านฉันเพื่อสงบสติแล้วก็หาทางคิดว่าจะทำยังไงต่อตอนนั้นแหละที่คิดว่าฉันมีทางเลือกสองทาง ฉันจะกลับไปปาร์ตี้ศาลาคนเศร้าต่อดีไหมหรือว่าจะไปเก็บรวบรวมสะสมของพิพิธภัณฑ์ดีอ่ะเพราะตอนนี้เมืองก็ไม่ได้อยู่ในสภาวะวิกฤตแล้วด้วย อ๋อใช่แล้วฉันกำลังจะฟื้นฟูศิลปะวัตถุในพิพิธภัณฑ์ให้ขึ้นแบบพิพิธภัณฑ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เอาเถอะฉันได้ยินมาว่าเออฉันได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเธอมาด้วยแหละนะมีคนบอกว่าเธอหาของเก่งใช่ไหมตัวฉันเองก็หาของเก่งไม่เบาเหมือนกันนะแต่ถ้าได้พึ่งพาอาศัยทักษะของเธอด้วยคงจะดีไม่น้อยเลยสินะ ถ้าเธอเจออะไรที่มันน่าสนใจแล้วก็ทำไมไม่ลองมาที่นี่ล่ะเอ้ยนี่ไงเราบริจาคของได้แล้ว เอาอะไรมาก็ได้เลยเหรอครับ ใช่จะเป็นวัตถุหรืออะไรก็ได้ ถ้าเรามีรายการของที่ต้องการจัดแสดงเสมอ
ผมบริจาคใบหยก
เหมือนกันนะก็ของจำลองพวกศิลปะวัตถุทางประวัติศาสตร์ฟอสซิลสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมสัตว์ทะเลอะไรก็ได้เอามาหมดเลย เพียบเลย จะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะเราจะได้มาดูกันว่าของในกระเป๋าเธอมีอะไรที่สามารถเอามาจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ได้หรือเปล่า อ๋อเอาไหมเอาไหมโอเคไหม อยากช่วยเราหาของมาเติมพิพิธภัณฑ์ด้วยไหมล่ะ ได้เลยครับอย่างแรกเดี๋ยวผมเอาใบหยกมาเติมเลย นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน เฮ้ยเขาอยากเอาของมาเติมจริงวะ ประโยคสนใจปะประโยคสนใจปะ
เอา เออเออสนใจประโยคหมายถึงคุณเอาคุณส่งตัวเองลงไปอ่ะเติม
เออบริจาคตัวเองอะเอาอะไรผมขอเอาของไปบริจาคก่อนนะครับ บริจาคได้หมดเลยนะปลาอะไรก็บริจาคได้นะ เขาเรียกว่าอะไรคุณตกสมมุติคุณตกปลาหมึกได้สองตัวเงี้ยหมึกได้สองตัวเงี้ยคุณก็เอาตัวหนึ่งบริจาคแล้วตัวหนึ่งไปขาย แต่ตัวไหนที่บริจาคแล้วมันบริจาคซ้ำไม่ได้
เอางั้นของที่ตกมาวันนี้ไม่ต้องขายละเอาไปบริจาคเลย
เออ ทำไมประโยชน์ stamina เหลือศูนย์เลย ผมเดินอะไรผมเนี่ย เดินอย่างเมาเลย
พรุ่งนี้ก็บริจาคแล้วกัน
เอาละไหนลองบริจาคของซะหน่อยสิ
ดูทีวีดีกว่า ในพยากรณ์อากาศ
ไปหมดเลย แต่เรารางวัลเป็นเมล็ดลูกกวาดอะไรนะลูกกวาดเมล็ดพืชต้นไม้ลูกกวาด3อันสุดยอด
ในช่องรายการทำอาหาร
รายการอาหารไอ้ทำอาหารมันเปิดเน็ตได้
มาศึกคิงโคนอะไรเนี่ย
ศึกชิงโคตร
เกมออฟโคน กับเชฟกอร์ดี้แรมซี่อะไรเนี่ย
กอดี้แรมซอนไหมเหรอ
เออทุกอย่างนั่นแหละ
กอดี้แรมซอน ใช่เหรอวะ
อะไรเนี่ย
อ่ายังไม่นอนอีกเหรอ
ดูทีวีอยู่
ดูทีวีกันอยู่
เออ
เออมหาศึกชิงโคน กิโมโคนเนี่ย โอ้เชฟกรอดี้แรมซอน เชฟกอดี้โอ้วันนี้โจทย์ง่ายมากคุณจะรู้ว่าทำยังไงนะซุปเอาซุปมาเอาซุปมา เชฟร็อบ เมนูจานโปรดของคุณคือซุปมะเขือเทศ โอ้โห ซุปหัวปลาอุ้ย ฉันไม่คิด
เฮ้ยดึกๆแล้วค่าห้องปิดทีวีหน่อย
ว่าฉันเคยมี <laughs> อะไร ฮะ ดึกอะไร
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วปิด <laughs> ปิดไฟนอนได้แล้ว
เชื่อ กอดี้อ๋อเฮ้ยโอ้โหรสชาติอร่อยมาก
ทำไมรายการนี้มันยาวจังวะ
ขิงเผ็ดด้วย โอ้โหมาจานที่สอง อื้อหือซุปมะเขือเทศสุดยอด เมนูสร้างสรรค์มากรสชาติกลมกล่อมดูตอนคุณแม่ป่วย
จบแล้ว
บัลลังก์นั่งสบายไหม
ดูเกมดีกว่า
ไม่สบายโอเค เฮ้ยไหนๆก็เออจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากเนาะแล้วก็นอนตรงนี้ละ
เดี๋ยว
<laughs>
อืม
วิสตามินาเพิ่มอีกสามเฮ้ยครับหุ่นไดกาได้แล้วมา
นะระเบิดของ ได้ระเบิดแล้ว
ไอ กา มึงโดนครับระเบิดได้ด้วยโอเค อุ้ยนี่รวยจัด
วันนี้ผมไม่ได้ขายอะไร
ทำอะไรกัน
โอ้โห
เลย เอาของไปให้พิพิธภัณฑ์ดีกว่า
ขายไป1,600